สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกครั้งนะครับ และในวันนี้เราจะมาทำที่ให้น้ำไก่กันนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใช้ทำกันนะครับ เริ่มด้วยฝาขวดน้ำพร้อมกับน็อตที่เราจะใช้สำหรับ ยึดติดฐานให้น้ำไก่ สำหรับของเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ตัดออกไปได้เลย ต่อไปปืนยิงกาวเพื่อให้ความแน่นแล้วก็กันน้ำรั่วซึมเราจะใช้ไหม ไม่ใช้อีกเช่นเคยครับ สว่านสำหรับเจาะเพื่อ ยึดน็อตใช้ไหม ไม่ใช้ครับผมเก็บไปได้เลย เรามีนวัตกรรม ที่ง่ายกว่านั้น แค่เรามี ขวดน้ำ2 ขวด พร้อมกับไม้อีก1 อัน แค่นี้ เราก็สามารถ ทำที่ให้น้ำไก่ได้แล้วแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า มันจะง่ายอย่างที่ผมบอกจริงๆไหมนะครับ เอามาลงมือทำกันได้เลยครับ อันดับแรกเราก็ทำการตัดขวดน้ำก่อน ผมคิดว่าวิธีนี้ง่ายสุดๆแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมเยอะมากมาย ตอนนี้เราก็ได้ที่สำหรับใส่น้ำไก่แล้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะทำการตัด เพื่อให้ไก่ กินน้ำที่อยู่ข้างในขวดได้นะครับ ความลึกก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ จะเอาลึกเอากว้างขนาดไหน จะเอาทั้งแบบด้านเดียวหรือ2ด้านได้หมดนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สำหรับผมทำให้ดู เป็นตัวอย่าง ผมจะทำแค่ด้านเดียวนะครับ ความสูงจากฐานขึ้นมาข้างบนนี่แล้วแต่เพื่อนๆ อยากได้นะครับ สูงต่ำขนาดไหนสามารถปรับได้ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับที่สำหรับให้น้ำหลังจากนั้นก็คือขวดน้ำที่ใช้สำหรับเติม ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็แค่ ตัด ปากขวดตรงนี้ ให้น้ำสามารถ ไหลออกมาได้แค่นั้นเองนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจมากก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ แต่ของผมอยากจะให้มันดูสลับซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงก็เลย ตัด ออกนะครับ ก็จะทำกี่รูกี่ช่องก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ หลังจากที่ได้แล้วเราก็จะได้ในลักษณะนี้ เมื่อเราได้เสร็จแล้วและเจ้าไม้ตัวนี้มีประโยชน์อะไร ไม้ตัวนี้จะใช้เพื่อ ดันขวดน้ำให้สูงขึ้นนะครับเราก็อยากจะให้น้ำมัน ไหลลงมาถึงระดับไหนแล้วก็ให้น้ำเติม ลงไปเราก็วัดดูก่อนนะครับ ก็คือจากนี่จนถึงก้นขวดก็ เมื่อเราได้แล้วเราก็มาร์กเสร็จ แล้วเราก็ตัดไม้ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การทำที่ให้น้ำไก่ฉบับง่ายๆ ของช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักครับ เรามาลองดูกันนะครับว่า จะใช้ได้จริงหรือไม่ เติมน้ำลงไปก่อนครับ ถ้าจะให้ดีใช้น้ำแร่ก็ได้นะครับ ช่วงนี้ยิ่งน้ำแร่โซดาดังๆอยู่ด้วยยิ่งยอดเยี่ยมเลยนะครับ ใส่น้ำได้เยอะเลยนะครับแบบนี้ พอดีเป๊ะ เมื่อเราได้เสร็จแล้ว เรามาทำการพิสูจน์ดูว่า ใช้ได้จริงไหม อย่างที่ผมบอกหรือเปล่า 1 2 3เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ได้ที่ใส่น้ำ สำหรับไก่ของเราแล้วครับ เรามาทดลองดูว่า น้ำจะไหลออกมาไหม อ้าวลูกพี่เดย์อยากเข้ากล้องเลยเหรอลูก ไม่ต้องครับ เดย์ไม่ต้องเข้ากล้องก็ได้ลูก ฉีดน้ำให้เดย์หน่อย นี่ก็คือ เห็นไหมครับผม มีฟองอากาศขึ้นไปแล้ว แสดงว่าน้ำไหลออกมานะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ผมก็ใช้ทำให้ไก่ของผม กินอยู่นะครับ ที่วอกที่อยู่ในสุ่มไก่หรือว่าที่เราขังไว้ใน เล้านะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อครับผม หาวัสดุง่ายๆที่เราใช้เรามีครับผม แค่นี้ สำหรับความสูงก็เพื่อนๆสามารถปรับได้นะครับ สำหรับที่แขวน เราก็เจาะ 2ด้านแล้วก็ทำที่แขวนขึ้นมานะครับ จะใช้ลวด ในการแขวนขึ้นไปเลยก็ได้ หรือจะใช้เชือกก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปโมดิฟายกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมจนจบ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ